อิงฟ้าวราหะช็อก แฟนคลับคลั่งถึงขั้นกรีดข้อมือตัวเอง เรียกร้องอยากเจอตัว เรียกว่าเป็นข่าวช็อกที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ จากกรณีก่อนหน้านี้ทำเอาหลายคนสงสัยสำหรับอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่อยู่ๆก็โพสต์ข้อความแสดงความเป็นห่วงแฟนคลับระบุว่า หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ไว้พรุ่งนี้จะไลฟ์แล้วเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์ ล่าสุดอิงฟ้าทำตามสัญญาออกมาไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์สะเทือนใจให้ทุกคนทราบ โดยเจ้าตัวเล่า มีคนบอกว่ามีแฟนคลับพี่ฟ้าคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ยอมออกจากห้องน้ำ พูดแต่ว่าจะเจอพี่ฟ้าให้ได้ เหมือนน้อยใจไม่เคยได้ถ่ายรูป ทีมงานก็บอกให้พี่ฟ้าออกไปคุยกับตำรวจ บอกกับทางแอดมินพี่ๆทีมงานว่าให้แฟนคลับที่มาวันนี้กลับบ้านไปก่อน เราก็กลัว มีแต่ข่าว คนไม่ค่อยจะดี มันน่ากลัว แต่น้องคนนี้จะคุยกับพี่ฟ้าให้ได้ อิงฟ้าถามว่าทำไมทำแบบนี้ เขาบอกอยากเจอพี่ฟ้า คุยแล้วเหมือนคนไม่มีสติ เหตุการณ์เริ่มหนักขึ้น ถึงขั้นกรีดข้อมือตัวเอง เลือดไหลออกมา คนข้างนอกก็เห็น คนที่ตกใจสุดคือ พี่ซัน เขาอยู่ในห้องน้ำต้องดูสถานการณ์ เครียดไม่มีสมาธิ มีแต่คำถามที่ว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ ทุกคนตกใจ ท้ายที่สุดก็คือต้องบุกเข้าไป พาน้องไปสถานีตำรวจ รอญาติมารับ ถ้าญาติไม่มาก็ไม่ได้ปล่อยตัว ไม่ดีใจเลยนะ ที่มีคนรักเราขนาดนี้